คือวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อนะครับผมเครื่องเรือนะครับผม
นี่เราจะฟังเสียงแล้วนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับผมวันนี้เจ็บคอ ก็คือวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อนะครับผม เรือเฮ้ยเครื่องเรือนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้พี่วอยนะครับ พาไปนะครับผมนี่พี่วอยนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
นี
เราจะไปซื้อ
่
engine ครับ
engine ฮะอะไรคือ engine
เครื่องยนต์ครับ
อ๋อ โอ้ย ทำไมผมตกภาษา
Engine start คือสตาร์ทเครื่องยนต์
เยเค เยี่ยมแม่งแสดงมาแบบนี้คือ
Engine start
ก็เอาสำเนียงภาษาอังกฤษดิ
Engine start Engine start
คือเราจะไปซื้อเครื่องเออซื้อ
ภาษาฝรั่งซะแล้ว
พอดีอยู่ลาสเวกัสมานานเกินไป คือวันนี้เราจะไปซื้อเครื่องเรือนะครับผมก็อ่าเรา จะซื้อเครื่องมาก่อนนะพี่เนาะแต่เรือเรายังไม่ได้หาเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะซื้อเครื่องมาก่อนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่าเครื่องเรือนะครับผมว่ามีอะไรบ้างแล้วมีแบบไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ราคาแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปซื้อเครื่องเรือนะครับผมแต่ที่เล็งๆไว้ก็คือสิบสามแรงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ Honda สิบสาม ญี่ปุ่นครับ
Honda สิบสามแรงญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าในใจของผมเนี่ยอยากได้สักสิบแปดแรงแต่เดี๋ยวดูงบประมาณก่อนถ้าว่ามันรวมกับหางเสือแล้วมันไม่เกินงบประมาณก็อาจจะจัดสิบแปดแรงเลยนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับผมไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรากำลังมาหาซื้อเครื่องเรือนะครับผมแล้วก็เจอร้านแล้วนะครับอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะอ่าทำการซื้อเครื่องนะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยมองไว้เป็นสิบสามแรงนะครับก็จะเป็นตัวเมกานะครับ จี เอ็กซ์ Mega นะครับผมแล้วก็หางเนี่ยจะเป็นหางอ่าต่อตรงนะครับหางยาวนะครับผมหางสั้นเขาบอกว่าไม่นิยมใช้ในทะเลนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้หางยาวแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวการเก็บอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนเราต้องไปฝึกกันอีกทีนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเครื่องจะเป็นตัวนี้นี่พอมาดูเนี่ย เครื่องเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ นี่คือเครื่องใช่ไหม
นี่ครับ
เป็น จี เอ็กซ์ Mega สามเก้าศูนย์ หรือว่าเครื่อง สิบสาม แรง
อันนี้หมื่นหมื่นเท่าไหร่นะพี่หมื่น
อ๋อ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเจ็ดร้อยเขาลดให้
ใช่
อันนี้คือสำหรับใช้เรือ
นะครับ
ใช้สำหรับเรือโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเลยอันนี้ก็เหมือนกันสิบสามแรงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะหมื่นห้า
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเป็นตัวใหม่ผลิตมาเพื่อเรือโดยเฉพาะ
ใช่ ตัวใหม่ล่าสุด
อ๋อ
อืม
ดูดิ
อืม
ดูท่อดิโอ้โหแม่งท่อเฟี้ยวอ่ะแต่ก็ท่อสูตรเลยอะ
อ๋อ
อืม
ท่อมันคนละอย่างกันเขาทำมาไอ้นี่เลย
ใช่อย่างกับท่อสูตรเลยพ่อดูดิเฟี้ยวอ่ะ สแตนเลสหมดเลยนะเนี่ย ดูดิ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสตาร์ทสตาร์ทมือมือ
ตามมือ
อ๋อใช่ใช่ใช่สตาร์ทมือ
มือดึง สตาร์ทมือสตาร์ทมือดึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัว พี่อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยไหมครับ
ล่าสุดเลยครับ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผมนี่สิบสามแรงครับ ก็เป็นเครื่องอ่า
ไอ้จักรลองให้ต่อได้เลย
ฮอน ฮอนด้าแท้เลยนะครับ เป็นของญี่ปุ่นเลยงานญี่ปุ่นเลยนะครับผม
อ่า
ก็ถือว่า
แท้มันแน่นอน
ทนทนทน
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เครื่องของแท้นี่มันจะถูกกว่านี้ไหมพี่
ทุกว่าเยอะ
ถ้าของจีนเจ็ดพันห้า
โอ้โห ถ้าของจีนเจ็ดพันห้านะครับแต่ถ้าของแท้นี่คือแบบ
ครึ่ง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  โอ้ยสามเกือบสามเท่า
อ๋อ โอ้โห
<laughs> เออครึ่งครึ่งเลย
เออว่ะ
ใบจักรน่ารักกว่าเอานี่ยังไงทุกคน
นี่ไงเครื่อง
อ๋อใบจัก
อ๋อใช้แบบนี้เหรอ
เย็นเก้
อ่าขนาดนี้ก็ได้นะเนี่ย
อืมเนี่ย
เพราะ
อืม
ไฟเบอร์มันเบา
อันนี้แปดนิ้วครึ่งใช่ไหมหรือยังไง
แปดนิ้วครึ่ง
อืม
ที่เขาให้ติดทั่วไปบางคนก็ใช้แปดนิ้วก็ได้ถ้าเรือที่มันใหญ่แล้วมันหนัก
อันอันนี้อันนี้นี่ใช้ประมาณกี่นิ้วพี่แปดนิ้วครึ่งนี้ใช่ไหม
แปดนิ้วครึ่งค่ะ
ก็พอแล้วใช่ไหมครับ
สุดแล้วใช่ไหมครับ
สุดแล้ว
อ๋อโอเค
อ๋อสุดแล้ว
ไม่บางคนต้องไปลองก่อนเพราะโดยปกติเขาจะให้ติดหางคือแปดนิ้วครึ่งเป็นมาตรฐาน
อ๋อ
แต่ถ้า
อ๋อเขารู้ขนาดเครื่องไง
ใหญ่ๆวันนี้ก็มีเก้านิ้วเล็กกว่านี้ก็มีแปดนิ้วก็คือต้องลองว่า
อืม
บางทีเรือมันจะผิดกันนิดหน่อยไง
แล้วแล้วเหมือนกับว่าไอเรือไฟเบอร์เนี่ยเราจะแนะนำยังไงให้ ให้มันเข้ากับเรือใบจักรเรา
ก็ใช้ตัวนี้เลยใช้ตัวนี้เลย
อ๋อ
ตัวนี้เขาให้คู่กับหางมาเลยถ้ามีครบชุดของมันเลย
อ๋อนี่คือ
นี่
อ๋อนี่มัน
อันนี้เขาละ
ตัวนี้ตัวจับกับเรือ
โอ้ เลทหมดเลยนะ
อ่า
โอ้โห
อ๋อ
ครบชุดเรือ
ก็หลังเครื่อง
อันนี้เราต้องไปให้ช่างติดตั้งใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เอ่อถ้าคนเป็นช่างอยู่แล้วก็ติดตั้งเองได้
อ๋อมันติดติดตั้งไม่ยากเนาะ
ก็มันมีอุปกรณ์ไปพร้อม ก็เครื่องนี้ต้องตั้งข้างในนะไม่ใช่ตั้งข้างบนนี้บางคนหา
อ๋อ
ต้องต้องตั้งข้างในร่องนี้นะ
โอเค ครับ
แล้วนี่คือด้ามถือมัน
อ๋อด้ามถือเวลาแบบ
อ่าใช่
โยกอะไรเงี้ยครับโอเคว่ะ
แล้วก็ไอสิ่งที่สิ่งที่กังวลนะคือ
คืออะไรพี่
อันเนี้ยที่พี่บอกเดี๋ยวโทษโทษนะครับ ไอสิ่งที่กังวลก็คือไอตรงเนี้ยพี่กลัวว่า เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าจะเสียบเสียบเข้าหรือเปล่า
เชื่ออะไร
ไอ้นี่ไงไอเนี้ยเรา
นี่ไงที่จับไว้
ก็เอาง่ายๆเรือเนี่ย
นี่ไงแน่นอน อันนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเพราะว่าเราเราใส่เครื่องนี้เสร็จแล้ว เราไม่ได้ไปติดตั้งใส่ในใส่ในเรือโดยตรงซะหน่อยไอเนี่ยมีแค่ไอตัวนี้ตัวเดียวที่เข้าไปอยู่ในเรือแค่นั้นเอง จึ๊บลงล็อกมาเลย
ผมไม่เห็นภาพเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับตอนนี้ไม่เห็นภาพพูดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเล่นเรือ
อ่า เนี่ยตัวนี้ยึดติดกับเรือ
อ่านี่สมมตินี่เป็นเรือใช่ไหมแล้วเราก็แค่เอาตั้ง
ไม่มันไม่เห็นภาพ
ไม่เราตั้งอยู่บนแท่นข้างหลังไง
ใช่
เนี่ยตัวนี้อ่าอ่า
ถ้า อ่า
อ่า
คือ ถ้าสมมติเรือมันบางเราก็หาไม้มารองหน่อยหนึ่งแล้วตัว
อ๋อไม้หน้าสามหน้าสี่
ใช่
นี้ก็ขันหัก
แล้วก็เสียบ
อ๋อ
อ่า
อืมอืม
ใช่ถ้าเราจะเก็บทั้งเครื่องเลย
อ๋อ อ๋อไม้พาดเลยขวางเลยเออโอเค
ถ้าเราไม่เก็บทั้งเครื่องเราก็คลายหัวน็อตออกก็ยกไปได้เลยใส่เครื่องเก็บได้กันขโมย
อ่าฮะอ่าฮะ ก็เดี๋ยวไอ้นี่เขาเขาไปดูที่ถ้าพอไปรับเรือก็ดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งก็ได้
ได้ได้ได้ อันนี้ก็ถือว่ามาจัดครบเลยนะพร้อมใช้งานเลย
นี่ อ่านี่ครบชุดเลยพร้อม
ทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งหมื่นไอ้สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนะครับผมอ่าอันนี้คือค่าเครื่องเรือนะครับ
ทั้งเรือทั้งอะไรเรียบร้อย ไม่ไม่ใช่ไม่รวมเรือ
ครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนะครับผมอ่าส่วนเรือเราเมื่อวานไปจัดมาหมื่นห้านะครับเพราะฉะนั้นเรารวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่พี่บวกหมื่นห้าผมหน่อย
อ๋อ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
สามหมื่นหกพันหกร้อย
อ่า
ก็ทั้งหมดแล้วเรือหนึ่งลำต้องใช้งบประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือเรือแบบบ้านๆเลยนะอ่าประมาณนั้น
สามหมื่นกว่า อ่า
ยังไม่รวมเชื้อเพลิง
ยังไม่ลงเชื้อเพลิงใช่
<laughs>
น้ำมันเครื่องเดี๋ยวใส่ให้เบนซินไปหาใส่
อ่าเชื้อ
พี่เขาแถมให้ด้วยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ
อ๋อ
ก็ใส่ของฮอนด้าให้ไงไม่ได้ใส่ยี่ห้ออื่นนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่แล้วกันนะครับผมนี่เครื่องเมกาโคตรเฟี้ยว อยากฟังเสียงนะพี่ฟังเสียงได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวลองเครื่องให้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง
โอเคเดี๋ยวไปชมตอนติดเครื่องเลยแล้วกันนะครับ
โอเค
Let's go
ครับ
A few moments later.
โอ้กล้องหนีอ้าวมาแล้ว อันนี้เอาเครื่องใหม่กล่องใหม่เลยนะครับ
แปด
มาแล้ว
เดี๋ยวในการเทสเครื่อง
อืม
ได้แล้วครับเครื่องเรือครับพ่อ
เย็ดเก้เนี่ยเขาเรียกว่าแกะกล่องของแท้
ไอ้ของของแท้
เออใช่ อันนี้แสดงว่า
มาแล้วก็
มาแล้วครับแกะแล้วครับ
ดูดูเนี่ยเนี่ยแกะ
ใหม่ซิงซิงใหม่ซิงซิงโอ้ยกี้
โอ้โห
ไม่จัดไม่จัด โอ้โหดูโคตรสวย ใหม่กิ๊กเลยว่ะ
อ่าฮะ ไงเรา
ซื้อมือหนึ่งดีกว่าบอกตรงเลย
ยกมาเลยยกเลย
ฮะ ไปได้เรื่อยๆ
อันนี้ใส่ท่อมอไซค์ได้เลยเนี่ย
หืม ไปได้ดิ
ทำเป็นไทเทอ่ะ
เฮ้ยเอาดีเอาดีเอาไว้แค่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
นี่เรื่องโคตรเท่ เบลเรือซิ่งรู้จักอะ
เห็นไหม
ได้อยู่ที่ไหนตอนนี้ฮะ
เห็นไหม
อยู่ขนองนะพี่
ง่ายนิดเดียว อันนี้ประกอบท่อแล้วครับ
ขนาดประแจขันยังใหม่อ่ะ <laughs> ไม่แก่ด้วย
เดี๋ยวเอาไปขายต่อ
เนี่ย
เดี๋ยวขายไม่ได้
อันนี้อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูว่าประแจแข็งแรงนะครับ ซอสน้ำมันเครื่อง โอเคพ่อเดี๋ยวข้ามไปตอนฟังเสียงเครื่องเลยแล้วกัน
อ่าเดี๋ยว โอเค อันนี้เราจะฟังเสียงแล้วนะครับ เป็นไงแล้ว
ออกเรื่องไหม
เขาจะใช้เชือกในการดึง
อ่าใช้เชือกใช่
แต่คือแบบ พี่ว่ามือใหม่แบบเองอะต้องเอาแบบที่คันเร่งที่เป็นแบบนี้ดีกว่า
มีขายไหม
มีมีขายเหมือนกัน
มีขายที่นี่
อันเล็ก
อันสามสิบบาท
อ๋อพี่
ไม่ไม่จริงๆมัน
เนี่ย
ไอ้นี่ก็ได้เบน
บอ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 ใจอันนั้นดีกว่า อ๋อแบบนี้เหรอ
เออสายคันเร่งอ่ะ เอาติดตรงปอกมันอะ
แล้วครับผมนี่ถึงบ้านแล้วครับนี่โอเคไงล่ะไงไงดู นี่ เดี๋ยวเราจะได้ออกไปหาปลาฉลามของเรา
เอาฉลามแถวขนอม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บอกเลยว่าเครื่องตัวเนี้ย
แรงเหรอ
ไม่แกะกล่อง
ของแท้
ของแท้ Honda สิบสาม
โอเค
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Honda สิบสามเนี่ยเป็นยังไงแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเมกาเลยนะ
เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อย เรือเสร็จวันไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ติดตั้งกันที่เรือนะครับผมโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy. Thinking.